ต่อจาก EP ที่แล้วนะ ที่ผมไป auto ที่ดัน Lunar Station นะ หรือว่าดัน 70นะ200 รอบนะพอผมตื่นขึ้นมาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าผลประกอบการนะเกินคาดไปเลยนะ เนื่องจากมันหลายรอบครับผมก็เคลียร์ของไปรอบนึงนะ แล้วก็เห็นของเห็นอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าหน้าตาของที่ผมได้มาเนี่ย มันได้อะไรมาบ้างนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวอันไหนที่ยัดสมุดได้ผมยัดไปก่อนเนาะซึ่งส่วนใหญ่ฮะดันนี้เนี่ยมันก็จะ drop พวกหินส้มหินเหลืองเนาะแล้วก็พวกอย่างนี้นะมาฮะแล้วก็ประดงประดับแบบนี้ฮะบางอย่างผมก็จะยัดสมุดนะมันขายได้ไม่ถึง100ฮะไอ้พวกประดับพวกนี้ก็ย่อยๆไปเพื่อเราก็จะยัดสมุดไปเรื่อยๆนั่นเองนะเราลองเคลียร์พวกประดับให้หมดก่อนเนาะพวกจิวที่ย่อยมาแบบนี้ก็ยัดเข้าสมุดไปนะเราจะได้มี CP เพิ่มมาทีละเล็กทีละน้อยครับทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ CP เราก็จะเด้งไปเรื่อยๆนั่นเองนะอ่ะเรามาดูของที่ผมได้มา ผมก็ไปลงที่ฝากส่วนหนึ่งแล้วนะ อันนี้พวกของที่ฟาร์มมาอีกรอบหนึ่งเนาะยังเศษวัตถุดิบครับดันยังได้ไม่เยอะ ก็ ยังไม่ลงนะมาดูผลประกอบการของดัน 70 นะแต่ผมเก็บพวกวัตถุดิบครับดันก่อนนะที่ผมลงไว้เมื่อวานนะเก็บให้หมดก่อนนะ แค่วัตถุดิบก็เกือบหมื่นแล้วเนาะเอาอย่างนี้ก็ขายได้แล้ววะเนี่ยรู้งี้เอามาลงขายอีกดีกว่าไว้พวกอย่างนี้ก็ขายได้เว้ย <laughs> อันนี้ก็ได้มาจากดัน 70 นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องใบออฟอันไหนนะที่มันมีราคาเนาะ อันนี้หินแดงได้มามันของเมื่อวานเนาะนี่ฮะสิ่งที่ผมได้มานะ มีบอทซีโร่2อันนะประเด็นอยู่ตรงนี้นะ ก็คือแค่บอทซีโร่2อันเนี่ยก็ได้กำไรมามหาศาลแล้วนะแต่ตอนนี้ยังขายไม่ออกนะ น่าจะลดราคาลงไปเรื่อยๆนะ น่าจะอยู่ที่หลักหมื่นนะ2อันก็20,000นะ อันนี้รอขายออกก่อนนะ แล้วก็นี่ครับ มีพวกผ้าคลุมเจาะโล2เม็ดฮะ หินโลอย่างเงี้ยหิน medium พวกหินเหลืองหินส้มอ่ะก็คือได้มาแบบจนผมตกใจนะว่าเฮ้ยมันได้เยอะอยู่นะเนี่ยอย่างผ้าคลุมพวกนี้ก็ขายได้หมดนะ ดูฮะขึ้นมาผมมีอยู่ 6,000 ได้มาเป็น 12,000นะแล้วรวมอีกอันนี้อีกเกือบอันนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 3-4 หมื่นนะโอ้โหบอกเลยว่ารวยอ่ะ ดันเล็กๆก็สามารถรวยได้นะทุกคนอ่ะแต่ผมอธิบายเรื่องใบออฟอีกนิดนึงนะใบออฟไหนที่มันมีราคาใบออฟที่มีราคานะก็จะเป็นทั้งขั้น high และขั้นแดงและขั้นขาวแล้วกันนะเอาแค่2ขั้นนี้เนาะขั้นแดงขั้นขาวเนี่ยมันจะมีใบออฟพวกที่มีราคามีตัวนี้นะตัว absorb นะนี่อันละ100 gem เลยนะ1ใบนะ เพราะว่ามันจะแยกยัดสมุดนั่นเองนะอย่างตัวนี้80เราก็ขายได้นะขายไปนะคือมันค่อนข้างจะย่อยมาแล้วออกมายากนะ มันจะมีอย่างนี้ cri damage อย่างเงี้ยฮะต้องเป็นขั้น high end เนาะอันนี้ก็รู้น่าจะรู้กันอยู่นะ cri damage แพง นี่แบบนี้แต่ว่าขั้นนี้มันไม่แพงเท่าไหร่เนาะจะมี absorb นะ HP absorb cri damage นะอ่ะหลังจากที่เราได้ gem มาแล้วนะก็มาช้อปปิ้งกันนะเนี่ยว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะ อันดับแรกนะก็ต้องเป็นประดับก่อนเนาะจริงๆ18,000เราก็สามารถซื้ออาวุธ ถูกๆได้1อันแล้วนะยกตัวอย่างเช่นคิตตันขั้นซิกนะซึ่งถามว่ามันใช้ได้ไม่ได้ระยะยาวนะแต่ว่ามันจะทำให้เราตีแรงขึ้นนะก็ซื้อถ้าซื้อก็ซื้อบวก15ไปเลยเนาะบวก15ก็30,000นะก็ มันไม่สามารถใช้ได้ระยะยาวฮะแต่ก็ทำให้เรามี damage ที่รุนแรงนะเพราะว่ามันเป็น cri dam เนาะ ในเวลามาดูของช้อปปิ้งนะสิ่งที่เราขาดเนาะสิ่งที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วนี่คือ charm Ember เนาะแต่ว่า charm Ember เนี่ยมันแพงอะก็ยังหยิบจับไม่ได้ 43,000นะถ้าขาย บอสซิโร่ไปก็น่าจะซื้อได้นะหรือว่าเราจะรอก่อนนะถ้าไม่รอก็ไปซื้อขนดำหรือว่าขนเงินมาใส่ก่อนนะขนเงินบวก 53,000ฮะอันดับแรกเนี่ยมีอยู่2 choice นะว่าเราจะตีเองหรือว่าซื้อแบบนี้ไปเลยนะคำถามมันคือซื้อทำไมนะขนเงินเนี่ยเป็นไปได้ฮะก็ทำให้ประดับมันเต็มทุกช่องนะเอาที่สำคัญสำคัญเนาะอันนี้เพิ่งได้มาแล้วของแจกนะ ให้มันเต็ม2อย่างนี้เต็มอันนี้1อันเนาะแล้วก็ effector สัก2ชิ้นฮะเอาขั้นเอาเป็นสีขาวแล้วก็สีนี้นะถ้าเท่าที่หาได้เนาะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะที่เราต้องเปลี่ยนนะแต่ว่าไอ้นี่เนี่ยแหวนเนี่ยเราก็จะหมดแล้วเนาะก็ผมก็จะเช็คดูว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยว่าผม rate มันพอใช้ไหมตอนนี้ rate ผมอยู่ที่52เนาะถ้าเอาแหวนนี้ออกไป rate ก็อยู่ที่50นะซึ่งถามว่ามันเพียงพอไหม rate 50สำหรับผมผมว่าพอนะหรือเปล่าวะ เพราะเรา ไม่ได้ดัน max cri อยู่แล้วฮะผมก็จะซื้อเป็นแหวน cri dam 2วงนั่นเองนะแหวน cri damage บวก2ฮะก็อยู่ที่ 2,000 เนาะก็ซื้อมา1อันนะ แล้วก็ซื้อมา2อันนะ เอามา standby ไว้นะ ใส่เข้าไปอ่ะอันนี้ก็มันจะหมดแล้วนะ เราได้ใช้แน่นอนนะงั้นก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะ ต่อไปก็ได้เวลาตีขนแล้วนะเอามาสัก1อันนะขนทองนะมันแพงไปนะเราคงซื้อไม่ได้ฮะคราวนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นการตีบวกแล้วเราก็ทำการตีบวกครับผมก็จริงๆอ่ะถ้ามีทุนก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะเพราะว่ามันเสี่ยงมากเลยนะที่จะตีบวก5นะไอ้ขัด fighter เนี่ยที่ผมตีได้เนี่ยถือว่ามันฟลุกนะแต่ถ้าเราจะตีจริงๆเนี่ยก็น่าจะเดือดเหมือนกันนะ7เม็ดเนาะแล้วก็หินขาวประมาณหนึ่งฮะเราจะทำการดันของเราแล้วฮะเริ่มการบวกอุปกรณ์ของเรานะคราวนี้เราก็เริ่มตีบวกได้แล้วนะบวกแรก 100% แล้วก็เอาอันนี้ติดเว้ย แตกอะ นี่แตก หินแดงตีไป เอาแตกว่ะตีเท่าที่เราตีได้นะ เอาแตกว่ะ คราวนี้บวก3 100%แล้วฮะ คราวนี้4 5นี่ของหนักแล้วนะ รอแดงก่อนนะแตกฮะ อันนี้ก็แตกว่ะ เอาแดงอีกทีหนึ่ง เอาติด เวละขาวหมดนะ 80% นะบวก4มาเถอะ โอเค มา บวก5ฮะ 75% สุดท้าย โอเคได้ใช้งานนะ ก็ ใส่เข้าไปบวกมาอีก 3,000 เนาะ ก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควรนะแล้วก็หินเหลือไหมวะ ถ้าหินเหลือก็เราเก็บ พวกที่มัน บวกอย่างนี้เนี่ยให้มัน10กลับมาเหมือนเดิมฮะ อันนี้4เม็ดเนาะ นะโอเคก็เก็บ กลับมาบวก10หมดแล้วนะอันนี้ก็ได้มา11เนาะอันนี้ก็ได้มา11นะ ก็ประมาณนี้นะเราก็อย่าวู่วามในการตีบวกเพราะว่าเรามีทุนน้อยนะ ก็ในเวลาที่เราไปเฉิดฉายในการฟาร์มแล้วนะ
แล้วก็ ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะดันเรือนะ10 รอบฮะเดี๋ยวค่อยฟาร์มหาบัตรดันมาใหม่นั่นเองนะตอนนี้ก็มาเช็คดูว่าเราขายอะไรได้บ้างเนาะอ่ะต่อไปก็เป็นการก็ได้ gem มานิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะไปค้าเปิดดันอีกฮะเพื่อที่จะไล่ระดับดันขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อให้มันถึง 3,000 ฮะเพื่อจะได้ครับให้มันถึง 2,000 กว่านะเพื่อจะได้ครับบัตรดัน130นะ2,500 เนาะก็ตัวนี้ครับผมเพราะว่าหลักๆเนี่ยไอ้ดันนี้นะจะเป็นดันที่หาที่ทำรายได้ให้กับเรานะมันก็จะเปิดไปเรื่อยๆฮะเริ่มเปิดที่ตัวนี้เนาะแล้วก็เราก็จะไปหารูบี้มาครับอ่ะผมไปเช็คราคามาฮะเจ้าตัวค้างคาวเนี่ยมันแพงนะซื้อตัวนี้ดีกว่าเนาะลดต้นทุนนะเพราะว่าเราก็แค่ต้องการจะเปิดเพื่อให้มันข้ามขั้นไปนั่นเองนะแล้วก็ใช้หินดันละ2ก้อนเนาะก็คือ 1M นั่นเองนะถ้า ก็200,000นะก็ใบละ200,000ก็100รอบเนี่ยก็น่าจะ 20M นะเดี๋ยวผมก็ไปลงดัน85ฮะให้มันครบ100รอบครับผมมาดูกันว่ามันจะได้ AZ คืนมาไหมนะดันพวกนี้เนี่ย ก็มันได้คืนมา 100,000 เนาะ ก็ยังดีฮะมันได้คืนมาครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมลงครบ100รอบแล้วก็ มาดูกันว่าจะได้กำไรมาหรือเปล่านะ
ก็หลังจากที่ปล่อย ที่ดัน85ฮะครบ100รอบแล้วก็ มาดูว่าผมได้อะไรมาบ้างเนาะไอ้พวกนี้ก็น่า มันราคาไม่ดีอะไรนะก็ไปยัดสมุดนะ อันนี้ยัดได้ก็ไปยัดนะเพื่อเอายามาใช้ก่อนเนาะไปฟาร์มเรือมา10รอบฮะก็โอ้อะไรวะเนี่ย ตอนนี้คือของที่ผมได้มาจาก100รอบดัน85ฮะแล้วก็บอทก็ขายได้แล้วนะได้มีทุนละเพิ่มอีกเป็น 20,000 ละก็หินอีกจำนวนเยอะเลยนะส้มได้มาเป็นร้อยเลยร้อยกว่าฮะก็ 28,000 ละคราวนี้เนี่ยก็ได้เวลาเสี่ยงดวงแล้วก่อนที่จะเสี่ยงดวงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหา gem เพิ่มอีกนะพอดีตอนที่ผมอัดคลิปก็มีกิจกรรม Line เนาะที่เขาแจกโค้ดมาก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ฮะกิจกรรมแจกโค้ดจากทาง Line นะเล่นสายทุนน้อยเนี่ยก็ต้องตามทุกกิจกรรมนะทุกคนนะว่าที่เขาแจกโค้ดที่หน้าเพจฮะก็ไปรับมาเนี่ยมานาได้ใช้ก็รับมาดูได้อะไรดีๆมาบ้างเนี่ย5กล่องเนี่ยฟึบฟึบโอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ขอบใจเลยให้ฟาร์มแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ ID ผมเนี่ยก็ที่เติมก็ ID ผมที่เติมมา500ฮะก็ ในโปรโมชั่นที่ผมเติมก็จะเป็นไอตัวนี้ฮะที่เติมไป500เนาะเอาพรีเมียมก็จะได้บัตรดงบัตรดันแล้วก็ไอ้รีบ gem เขียวเนี่ยฮะก็เอาตัวนี้มาฮะ จริงๆตอนแรกว่าจะเอาตัวนี้แหละแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันได้ gem มาแค่ 5,000 นะ จริงๆผมว่าผมลืมว่าเอาตัวนี้น่าจะคุ้มกว่าตัวที่ผมเอามานะ แต่ว่าตัวที่ผมเอามาเนี่ยมันได้คอร์สฮะ มันได้คอร์สเสื้อกับคอร์สไก่มาด้วยเนาะ ก็ชั่งใจเอานะว่าอันไหนมันดีกว่านะ แล้วก็ผมเติมจากเว็บตัวแทนนะมันก็เลยได้โบนัสมาอีก500เนาะ500 wallet นะไม่ใช่500 บาทก็มันจะได้เป็น 5,500 wallet แล้วก็ wallet ผมเหลือเนี่ยก็เอามาใช้ให้มันคุ้มนะ <laughs> เอามาใช้มันคุ้มครับผมก็เอามาซื้อ gem เนาะ2ถังฮะ มันน่าจะได้มาอีก 4,000 gem อะใช้ให้มันคุ้มมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยผมมีทุนเท่าไหร่เนาะมาอีก 4,000 ทุนตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 32,000เนาะเอาได้เวลาเติบโตอีกทีละนิดแล้วนะมาดูว่าอันไหนที่ผมจะหยิบจับได้เนาะผมได้วันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ฮะแล้วก็เป็นวันที่เป็นวันตีประดับแห่งชาตินะประดับส่วนใหญ่มันก็จะราคาลงฮะนี่ฮะผลเงินก็ถูกลงคนดำก็ถูกลงมานิดนึงเนาะแล้วก็ผมอยากได้ชามก่อนเนาะเพราะว่าชามนี่สำคัญมันจะช่วยให้เราได้ออโต้ดันได้สบายขึ้นนะชาม ถ้าซื้อแบบสำเร็จบวก5 40,000นะผมขาดอยู่ 8,000 10,000 gem ฮะบวก3ไม่ได้ฮะบวก4ไม่ได้บวก3ได้ฮะแต่ว่าต้องมาตีบวกเอง ถ้าจะเสี่ยงดวงเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าลุ้นเยี่ยวเหนียวนะ ไม่รู้ว่าจะตีติดหรือเปล่านะ ถ้าเราจะเสี่ยงดวงเองฮะมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะทุกคนนะเสี่ยงมากๆเลยนะ ถ้าอยากเสี่ยงก็ต้องลองอะถ้าอยากมีของใช้ก็ต้องเสี่ยงนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่าคงต้องขอลองครับผมมาเหลืออยู่ 8,000 เจมแล้วก็หินแดงผมเหลือไหมวะ หินแดงไม่เหลือแล้วเว้ย ผมต้องเอาหินแดงมาตีฮะยังไงมันก็ต้องล่อเนาะบวก 5 ใช้ 7 เม็ดโอกาสแตกก็มีนะ แล้วก็เมื่อกี้ไม่น่าขายหินแดงเลยวะ <laughs> รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองจริงๆเนี่ยถ้าเราสะสมไว้เนี่ยเราซื้อแบบสำเร็จดีกว่านะผมว่าน่าจะโอเคกว่านะ โอเคฮะได้เวลาแล้วนะความระทึกกำลังมา 100% เอาไปก่อนนะ บวก2 100% โอเคครับ เยี่ยมมาแตก2เอา 100% ดีกว่านะเอาชัวร์โอ้ 99.7 แตกก็บ้าละ 81% มา โอเคอีกคลิกเดียวนะผมอยากได้บวก5ฮะ 65% โอเค เอาอีกเม็ดหนึ่ง ก็น่าจะ แต้มพันเดียวกับ 71% ขอละกันนะ ขอให้ตัวเด็กๆได้เติบโตหน่อยละกัน ก็ <laughs> EP นี้ก็จบลงแล้วทุกคนนะ30,000 เจมผมไปกับสายลมนั่นแหละฮะคือ แนะนำว่าให้ซื้อสำเร็จดีกว่านะ โอ้ย สะสมเจมใหม่ฮะก็วนลูปฮะ อาจจะไปออโต้ดันหรือว่า ในเมื่อเราทำของแตกสลายแบบนี้นะ ก็ต้องอย่าไปท้อฮะถ้าเราเลือกที่จะตีบวกแล้วครับผมถ้าเราเลือกที่จะตีบวกแล้วเนี่ยก็ตอนนี้เลยอยู่ 6,000 เจมเนาะก็มาดูกันว่าดันไหนเนี่ยจะทำให้เรารวยนะตอนที่ผมลงลูน่าเนี่ยมันก็รวยนะแต่ว่าเราต้องมีเกริ่นในการคราฟด้วยฮะว่าเราต้องอัพแต้มให้มันขึ้นไปตอนนี้เป็น 2,000 แล้วเนาะแล้วก็แต้ม 2,000 ก็สามารถเปิดได้ละฮะ แต่ว่าไอ้ดันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะต้นทุนสูงฮะแล้วก็ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ต้อง craft เพื่อจะเลื่อนขั้นฮะ แล้วก็เพื่อจะเปิดเจ้าตัวนี้ให้ได้นะตัวนี้คือเป็นดันที่จะทำให้เราเก็บได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะจะทำให้เราเจ้าดันนี้เนี่ยจะทำให้เราเติบโตฮะดัน130นะแต่ว่าต้องมาดูกันว่าพวกนี้ craft แต้มไม่ขึ้นแล้วฮะ craft แล้วแต้มไม่ขึ้นแล้วเนาะหาอันที่ craft เนี่ยอันนี้แต้มขึ้นนะแล้วก็ผมต้องเก็บดันที่ผมตั้งขายเมื่อกี้มา อ่ะอันนี้ก็ ที่ drop มาจาก 85 ก็เอามาลงเองเลยฮะ รวมไปด้วยเลยเนาะถ้าประดับแตกเราต้องรีบกลับตัวให้ทันนะทุกคน <laughs> นี่สิ่งที่ทุกคนต้องเจอในการเล่นเกม Cabal ฮะโอเคแต้ม 2,000 ก็เปิดได้แล้วเนาะ 2,500 ฮะดันที่เราจะ ใช้งานนั่นคือนี่นะ แล้วก็ craft มาครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลงตอนนี้นะเราต้องกลับไปฟาร์มใหม่นะ <laughs> ต้องกลับไปฟาร์มใหม่ฮะทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อไปก็จะไปถล่มดันนี้นะเดี๋ยวผมเคลียร์พวกนี้ให้มันหมดระยะสมุดให้มันหมดเลยนะขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ย หลังจากไปที่ดันไอ้นี่แล้วเนี่ย ดันเขาฟ้าแล้ว เราจะเติบโตขึ้นมาหรือเปล่านะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ